เดี๋ยวมีโอกาสถ้าผมอยู่ไปจักหน่อยเดี๋ยวผมสิ
กับรถไอ้รถลากหน่อย
พาไปเบิ่งทางในโรงงานแล้วก็โรงอาหารนี่เขาเจ้าก็สิจัดแนวกินไว้ให้
ตัวใดมันหนักมันบ่ยกแล้วเอารถ
นะครับ ข้าวก็ฟรีแนวกินก็ฟรี เที่ยง
บ่หนักดอกงาน
แลงนะครับอันเฮ็ดโอ
แล้วมีแต่ คอมกับคอมบ่ได้มีหยังมีแต่โบกซื่อ
ก็ได้ สวัสดีครับผม มื้อนี้เป็นมื้อที่เริ่มงานมื้อแรก ในโรงงาน ก็ ถือว่าโอเคนะครับอันนี้เป็นโรงงานของอินวินนะครับอยู่ไต้หวัน อันนี้เรากินข้าวเที่ยงแล้วนะครับก็สิพามาเบิ่งหม้องเฮ็ดงานครับ ตำแหน่งงาน ของบ่าวตาม ที่มาเฮ็ดมื้อนี้เนาะครับเนาะอันนี้เป็นมื้อแรกของผมเลยประเดิมเลยนะครับผม งานนี่ก็ถือว่าโอเคครับ
ฮะ
ขนส่งอย่างเดียว
เอาบ่ายโมง บ่ายโมง
ก็มีคนไทยอยู่ เพราะว่า
แล้วแต่
ไอ้ที่เขาเจ้าที่มาอยู่ก่อนก็สิเป็นคนเก่าแล้วครับก็
เฮ็ด
เรียนรู้งานจากเขาเจ้า ก็บ่ยากครับ
เลิก2-3 ทุ่มนี่ละมั้ง
เพราะว่าก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่เบิ่งเอกสารงานลงตู้นั้นตู้นี้ครับผม
ไปเรื่อยๆ
โรงงานก็ใหญ่ครับผมเป็นโรงงาน3-4ชั้น4ชั้นนะครับ คนไทยก็หลายอยู่ครับ
บ่
อันนี้ นี่คือตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่เราสิเอาของเขานะครับผม
ย่างเหรียญย่างหัวอยู่นี่
ก็คือต้องโหลดมาจากชั้น
บ่คือหม้องเก่านะหม้องเก่านะ
4ชั้น3นะครับ
หม้องเก่าว่าซั่นเอ้ยก็เมื่อยยางตายออกอยู่นี่ฮอดเมื่อย
แต่ละตู้ก็สิส่งออกไปต่างประเทศนะครับแต่ละประเทศก็ สิมีอินเดีย
มีคำถามเนี่ย
ญี่ปุ่น โอ้ยหลายครับส่งออกทางยุโรปก็มีนะครับผม
ว่า คนตาย
อันนี้หม้องเราเฮ็ดงานเนาะนี่เนาะ
ตาย
ตอนนี้พักเที่ยงอยู่ครับเพราะว่าอันนี้ก็หัวตะออกไปตู้นึงนะครับผม เกี่ยวกับอะไรคอมพิวเตอร์นะครับพวกเคสนะครับผม อันนี้ล่อออกครับนี่ อันนี้ล่อส่งออก อันนี้ล่อของนะครับล่อของขึ้นมันครบก่อนนะครับผม นี่ครับอันนี้อยู่แผนกขนส่ง อันนี้ไอ้เพิ่นก็นั่งเล่นอยู่นี่แหละครับนี่ ก็ถือว่าโอเคครับกับบ่หนักอันนั้นสิ หม้องนี้สิเป็นลิฟต์ขึ้นเนาะครับเนาะ อันนี้สิเป็นรถที่เราถอยมาจากลิฟต์นะครับของที่ลงมาจากเทิง ถอยมาก็มาเขียนบิล เขียนลงนี่ครับใบงานเฮานะครับผม แสงอาทิตย์จ้านี่จักหน่อยครับ เพราะว่าเขาตู้เต็มแล้วนะครับ ก็คือก็สิมีหัวลากมาขนออกไป
แซ่บ
งานก็บ่ยากครับแบบ หัวหน้าก็ดี หม้องผมอยู่นี่ ของอินวินนะครับอะไรคอมพิวเตอร์1ตู้2ตู้3ตู้4ตู้ตู้ที่4รอของครับตู้ที่5ออกไปแล้ว6 7 8ตู้นะครับมี8ตู้ทั้งหมด8ตู้เนาะ โรงงานนี้นะครับ
มามาแล้วนะเต็มตู้อยู่
ก็สิ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ บ่หักค่าข้าวนะครับ เงินเบิกนี่เขาเจ้าให้วีคละ 4,000 นะครับ ก็คือตกเดือนละ 8,000 ที่เหลือก็เพิ่นสิโอนเข้าบัญชีให้เนาะ อันนี้ก็สิเป็น แผนกครับนี่แต่ละชั้นแต่ละชั้นนี่เนาะครับเนาะ อันนั้นก็สิเป็นหนทางหอพักเป็นหอนอกครับผม หอนอก ของเช่าก็โอเคนี่นะครับแต่ละตู้ ตู้บักใหญ่ครับผม อันนี้สิเป็นรถไฟฟ้ายกพาเลทขึ้นตู้นะครับ นี่นะครับโรงงานเขาเจ้า ถือว่าโอเคอยู่ครับผม นี่นะครับพักเบรกกับชินอนเหรียญนี่แหละครับผม สำหรับผู้ใดที่สิมาก็ เบิ่งคลิปนี้ไว้ก็เอาไปแชร์ต่อครับผมคันสิมากับผมแนะนำบริษัทแกนเบเตอร์เด้อแกนเบเตอร์เขาจะส่งมานะครับอันนี้ นี่ อันนี้ก็สิเป็นใบงานที่เขาเจ้าแปะไว้นะครับเพราะเขาเฮ็ดตามใบงานเขาเจ้าเนาะอันนี้ผมก็มามื้อแรกก็สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตู้นี่เขาเจ้าจะมาจอดไว้อันดับแรกคันตู้มาจอดนี่เขาเจ้าจะเอาเช็คเบิ่งห้อยหัวนะครับผม คันมีห้อยหัว ก็คือ ตู้บ่ผ่านนะครับอันนี้เขาเจ้าเสียนั้นไปต่างหากเลยเนาะ นี่ เราต้องเบิ่งทุกมุมนะครับข้างล่างเทิง นะครับผม เพราะเดี๋ยวสินค้าเสียหายนะครับเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสถ้าผมอยู่ไปจักหน่อยเดี๋ยวผมสิ พาไปเบิ่งข้างในโรงงานแล้วก็โรงอาหารนี่เขาเจ้าก็สิจัดแนวกินไว้ให้
ตัวใดมันหนักยกแล้วเอาลง
นะครับ ข้าวก็ฟรีแนวกินก็ฟรี เที่ยง
บ่หนักดอกงาน
แลงนะครับอันเฮ็ดโอ
คอมกับคอมบ่ได้มีหยังมีแต่ปุ่ม
ก็ได้ อันเฮ็ดโอก็กินข้าวฟรีนะครับผมแต่ว่าคันบ่ได้เฮ็ดโอเขาเจ้าสิเอาแนวกิน ไว้ให้อยู่หอ
ไปเรื่อยๆนะ บ่ได้ซีเรียส ว่าเฮ็ด
เอาสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้ามีอิหยังก็สามารถ เม้นสอบถามข้างล่างได้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวมาพ้อกันคลิปต่อไปมีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ